สวัสดีค่ะ บทเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูอุ๋ยจะพานักเรียนไปทำแบบทดสอบของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ ไปหน้าที่ สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบทดสอบพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูแบบ ทดสอบนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อ โดยแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีคะแนนข้อละหนึ่งคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งก็ถามว่ามีปลาในอ่างปลาทั้งหมดกี่ตัว มีปลาในอ่างปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีปลาอยู่ในอ่างอยู่แล้วสี่ตัว เอามาเพิ่มอีกสองตัว เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง ครูมีตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เราจะเขียนได้ว่าสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปข้อที่สอง มีวงกลมสีฟ้าและวงกลมสีเขียวทั้งหมดกี่รูปนะคะ วงกลมสีฟ้าและสีเขียวเอามารวมกันเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่สาม มีไข่สองถาดรวมกันกี่ฟองอ่ะไปดูถาดแรกนะคะ ถาดแรกจะมีไข่อยู่ด้วยกันหกฟอง ถาดที่สองไม่มีไข่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นหกบวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ มีแม่สุนัขและลูกสุนัขทั้งหมดกี่ตัวอ่ะมีแม่สุนัขหนึ่งตัว มีลูกสุนัขอีกสามตัว เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ สอง เขียนแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ เขียนแสดงจำนวนในช่องว่าง อันนี้ก็ข้อละหนึ่งคะแนนเหมือนกันอ่ะไปดูข้อที่หนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ จำนวนไหนก็ช่างที่บวกกับศูนย์ก็จะได้จำนวนเท่าเดิมนะคะ ก็อย่างเช่นเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เท่ากับเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง สี่บวก เออไม่ใช่ค่ะขอโทษ ห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มีอยู่ห้า มีอยู่แล้วห้า เอาเพิ่มมาอีกสี่อ่ะนักเรียนชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วค่ะ ข้างซ้ายมีอยู่แล้วห้า ชูข้างขวามาอีกสี่นิ้ว อ่า แล้วเอาข้างขวากับข้างซ้ายมานับรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ห้าบวกสี่เท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สาม สองบวกศูนย์เท่ากับศูนย์บวกช่องว่าง อันนี้เป็นการบวกสลับที่กันแล้วนะคะ จำได้ไหมการบวกสลับที่ทำยังไง ก็คือสองบวกศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์บวกสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่ แปดเท่ากับสามบวกช่องว่างอ่ะ แปดเท่ากับสามบวกช่องว่าง อะไรบวกกันได้เท่ากับแปดคะอ่ะสามเนี่ยสามบวกอะไรถึงจะได้เท่ากับแปด สามเพราะฉะนั้นนะคะสามต้องบวกกับเท่าไหร่คะ อ่ะนักเรียนลองนับไปที่สามนับไปถึงแปด สามแล้วก็เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมคะเรานับได้กี่นิ้วคะ อ่าเรานับได้ห้านิ้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในช่องว่างตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขห้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ หกเท่ากับช่องว่างบวกสอง หกเท่ากับช่องว่างบวกสอง สองบวกกับช่องว่างได้เท่ากับหกนะคะสองบวกอะไรถึงจะได้เท่ากับหกอ่ะนักเรียนลองนับไปสิคะมีอยู่แล้วสองนับไปถึงหก สองแล้วก็ต้องเป็นสาม สี่ ห้า หกนับได้กี่นิ้วคะ อ่ะนับได้ทั้งหมดสี่นิ้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ในช่องว่างตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขเป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสี่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าสี่บวกสองก็จะได้เท่ากับหกนะคะอ่ะไปดูข้อต่อไปได้เลยค่ะ อ่าข้อต่อ ไปข้อที่สามนะคะเขียนคำตอบลงในช่องว่าง เขียนคำตอบลงในช่องว่างข้อที่หนึ่งเขาถามว่าแม่ปลูกมะลิไว้สี่ต้น ปลูกเพิ่มอีกหนึ่งต้น แม่ปลูกมะลิทั้งหมดกี่ต้น แม่ปลูกมะลิสี่ต้นใช่ไหมคะปลูกแล้วสี่ต้นก็เอาสี่ สี่ บวก หนึ่ง อ่ะสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปใน จุดสีแดงได้เลยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะข้อที่สองมีปลาทอดในจานสามตัว และกำลังทอดในกระทะอีกสามตัวรวมมีปลาทอดทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีอยู่ในจานสามตัวทอดอีกสามตัวก็คือนำสามบวกกับอีกสามก็จะได้คำตอบนะคะเขียนคำตอบลงใน เส้นสีแดงได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สาม มีนักเรียนเข้าแถวกันอยู่ เป็นนักเรียนชายสองคน เป็นนักเรียนหญิงเจ็ดคน มีนักเรียนเข้าแถวทั้งหมดกี่คนนะคะ นักเรียนเนี่ยกำลังเข้าแถวอยู่ เป็นผู้ชายสองคน บวกกับผู้หญิงอีกสี่คน เราก็เอาผู้ชายกับผู้หญิงมาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะ อ่า ข้อต่อไป ข้อต่อ ไปนะคะ ข้อที่สี่ ยุพาได้ดาวมาแล้วสี่ดวง ได้มาเพิ่มอีกสองดวง ยุพามีดาวรวมกี่ดวงนะคะ ยุพาเนี่ยคุณครูให้ดาวยุพาไปห้าดวง แล้วคุณครูก็ให้ดาวยุพาไปอีกสองดวง เพราะฉะนั้นก็นำห้าบวกสองจะได้ทั้งหมดกี่ดวงคะ อ่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็เขียนคำตอบลงไปได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ในตะกร้าใบแรกมีมะม่วงหนึ่งผล ตะกร้าใบที่สองมีมะม่วงมากกว่าตะกร้าใบแรกหกผล ตะกร้าใบที่สองมีมะม่วงกี่ผล อ่ะ ก็นำมาบวกกันได้เลยค่ะ ก็คือนำหนึ่งมะม่วงหนึ่งผลบวกกับมะม่วงอีกหกผลนะคะ ก็จะได้หนึ่งบวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็เขียนคำตอบลงไปได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่หก ปิยะซื้อมะม่วง เอ้ย ขอโทษค่ะ ปิยะซื้อสมุดหกเล่ม ซื้อมาเพิ่มอีกสามเล่ม ปิยะมีสมุดทั้งหมดกี่เล่ม อ่ะ เขาถามว่าปิยะซื้อสมุดหกเล่ม ซื้อมาเพิ่มอีกสามเล่ม เพราะฉะนั้นปิยะจะมีสมุดทั้งหมดกี่เล่มนะคะ เราก็เอาหกบวกกับสามก็จะเป็นคำตอบของสมุดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาทำการเฉลยแบบทดสอบกันนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ